สวัสดีค่ะ เด็กๆค่ะในวันนี้คุณครูมิ้นจะพาเด็กๆไปทำการทดลอง กลางวันแล้วก็กลางคืน เด็กๆสงสัยไหมคะว่าเวลากลางวันและกลางคืนเกิดขึ้นได้อย่างไร คุณครูมิ้นก็จะไม่ปล่อยให้เด็กๆสงสัยเฉยๆค่ะ แต่จะมีการทดลองในเวลากลางวันและกลางคืนมาให้เด็กๆได้ดูสนุกๆด้วยค่ะ แล้วให้เด็กๆได้ทดลองทำด้วย จุดประสงค์หลักๆเลยนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้สังเกตการทดลองการเกิดในเวลากลางวันและกลางคืน จุดประสงค์ที่สองค่ะ เพื่อให้เด็กๆได้รู้จักทำการทดลองได้ด้วยตนเองค่ะ อุปกรณ์ของเรามีไม่เยอะเลยค่ะ มีแค่สองชิ้นเท่านั้น ชิ้นที่หนึ่งนี่ค่ะ ลูกบอล ลูกบอลนี้จะเอามาใช้เป็นตัวแทนของโลกของเรา โลกของเรามันก็จะหมุนปิ้วปิ้วปิ้วเป็นวงกลมหมุนรอบตัวเองแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่คือคำว่าโลกหมุนรอบตัวเอง เด็กๆได้ฟังมาแล้วคุ้นหูบ้างไหมนะ เรารู้จักกันว่าเนี่ยโลกมันหมุนรอบตัวเองก็จะหมุนไปแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อย่างที่สองค่ะ ก็คือโคมไฟตัวนี้คุณครูมิ้นจะใช้มาแทนพระอาทิตย์ของเรานั่นเอง แล้วเราจะมาดูกันว่ามันจะเกิดกลางวันกลางคืนได้ยังไง จากที่โลกหมุนรอบตัวเอง แต่การทดลองนี้ต้องใช้สิ่งหนึ่งค่ะ ใช้ความมืดนั่นเอง เด็กๆจะได้เห็นได้อย่างชัดเจน คุณครูมิ้นจะขออนุญาตปิดไฟนะคะ
จากการทดลอง เด็กๆ จะเห็นได้ว่าโลกหมุนรอบตัวเอง ซีกโลกที่ได้รับแสงจะเป็นเวลากลางวันและอีกฝั่งจะเป็นเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ
การทดลองง่ายๆ โลกที่สามารถหมุนรอบตัวเอง และพระอาทิตย์ เราจำลองพระอาทิตย์จากไฟที่เรามี และจำลองโลกจากลูกบอลที่เรามีได้เหมือนกัน เด็กๆลองไปทำการทดลองนี้ดูนะคะ ไม่ได้ยากเลย แล้วเด็กๆจะเห็นว่าฝั่งที่มีแสงสว่างคือฝั่งของในช่วงเวลากลางวัน ส่วนด้านที่มืดก็คือช่วงในเวลากลางคืนนั่นเองที่เราได้นอนหลับพักผ่อนกันอย่างสบายๆ คุณครูมิ้นขอไปทำการทดลองต่อ แล้วเดี๋ยวจะมาพาเด็กๆทำต่อเหมือนกันค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้กลับไปทำให้คุณครูมิ้นดู แล้วบอกคุณครูมิ้นด้วยนะคะ ว่าฝั่งที่สว่างคือช่วงเวลาใด และฝั่งที่มืดคือช่วงเวลาใด เดี๋ยวคุณครูมิ้นจะไปทำการทดลองต่อก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ